สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์ฉัตรชัยผาสุขธรรม ในรายการธรรมะสอนกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับกราบสวัสดีครับคุณอนุทินครับคุณอนุทินครับนะฮะสำหรับในส่วนนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหตอนแรกผมก็มีแรงเชียร์คุณอยู่นะไปมาโหชาวบ้านตอนนี้เนี่ยเล่นคุณเละเลยนะฮะสำหรับในเรื่องของอนุสรณ์ของที่ ทำอยู่ขณะนี้ก็นั่นคือเรื่องของน้ำท่วมคุณโดนเละเลยเพราะจริงๆนั้นเนี่ย พรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยมาโด่งเลยนะ ตอนนี้หดเหลือหางอึ่งเลย
มาแรงแซงเขาลิ้ว
ครับครับ
แต่คราวนี้ปิ๋วไปอยู่ข้างล่าง
ครับหลวงพ่อ
โอ้คนที่ ไม่น่าจะมาแรงพรวดมาเลย
ครับหลวงพ่อ
คุณอภิสิทธิ์มาแรง
โอ้โหตอนนี้คุณอภิสิทธิ์
นำโด่งเลย
ครับครับ
ภาคใต้นำโด่ง
ผมต้องเชื่ออย่างครับหลวงพ่อครับ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าไม่มีคุณอภิสิทธิ์เนี่ยแย่เหมือนกันนะยากนะหลวงพ่อ
ยากยาก แทบจะสูญพันธุ์
ครับหลวงพ่อ
ถ้าไม่ดึงอภิสิทธิ์กลับมา
ใช่ใช่
แทบจะสูญพันธุ์
แกงงอนไปหลายปี
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ ทำท่านะไม่รู้จะเข้าไปได้ป่ะ เพื่อทำ ก็ไปตั้งโรงทานไปทำอะไรไปวางแผนอะไรต่ออะไร
ฮะ ครับ ครับหลวงพ่อ
ถ้ามีนโยบายดีๆ
ฮะ
อาจจะเกิดคราวนี้ก็ได้
อืม
อาจจะเกิดแต่ธรรมดาที่แล้วมา
ครับ
เพื่อไทยนี่ไม่ได้เลย
เละเลยครับหลวงพ่อหางอึ่งเหมือนกันตอนแรก
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ฮะครับ
ภาคใต้ไม่ได้กับเขาเลย
ใช่หลวงพ่อ แต่ว่าทีนี้นะฮะ ผมยังมองไม่ออกนะสำหรับเพื่อไทยครับหลวงพ่อว่าตอนนี้ จะให้ใครเดินนะฮะ
เมื่อก่อนเนี้ย ไอ้ภาคใต้ไม่ได้แต่ไปได้ภาคเหนือกับอีสานแต่คราวนี้เหนืออีสานลดลง
ลดล
ลดลง
งเลยครับหลวงพ่อนะฮะผมว่านะเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยแหมไม่ได้ครองใจสำหรับประชาชนทั้งประเทศกันไปแล้วตอนนี้นะหลวงพ่อเพราะว่าหนึ่งแล้วเนี่ยก็คือว่า100
ลดลงเลย
กว่าศพนิ่งดูดายกันตั้งแต่น้ำนะฮะมันกำลังยังไม่ขึ้นแล้วทำไมไม่มาช่วยเหลือกันอันนี้มันคาใจสำหรับประชาชนหลายๆคนเหมือนกันนะ
ไปนะไปแต่ไปช้าแต่ก็ยังบอกว่าช้าก็ยังดีว่าไม่มา
ไปช้า
<laughs> ไปช้าก็ดีว่าไม่ไป
<laughs> ครับหลวงพ่อ
เอาละเมื่อลงไปแล้วก็ขอให้สำแดง
อืม
นโยบายที่อยากจะไปช่วยคนใต้
ครับ
ที่น้ำท่วมเนี่ยยังไง
อืม อืม
มีแผนยังไง ไม่เอาดอกเบี้ยเอาอะไรไปช่วยให้เกิด SME อะไรที่ควรจะให้เกิดไปช่วย อย่างน้อยๆนะ คนเราเนี่ยเวลาหมดตัวเนี่ย แล้วไม่มีต้นทุน มันศูนย์เลยก้าวไม่ต่อก้าวออกไม่ได้เลย
ครับหลวงพ่อ
แต่เอาละน้ำท่วมท่วมไป
อืม
หมดตัวหมดตัวก็ได้แต่ว่ามีคนเสริม
ครับครับ
ตอนนี้นโยบายที่จะต้องไปเสริมให้เขาฟื้นตัวให้เขา
ครับหลวงพ่อ
ค้าขายได้
ฮะฮะ
อะไรที่เขาขายไม่ได้เขาหมด ก็เอาไปเติมให้เขา ถ้าเติมไปเติมมาเดี๋ยวฟื้นตัว หาดใหญ่เนี่ยฟื้นตัวเร็วนะ
เร็วเร็วหลวงพ่อเร็วเร็ว
เมื่อก่อนไม่ได้เป็นเมืองใหญ่โตอะไรมากมาย
ครับ เร็ว
พอตอนหลังเนี่ยฟื้นตัวเร็วทุกที
ครับ
น้ำท่วมกี่ครั้งกี่ที หาดใหญ่ก็ยังผงาดอยู่
ครับหลวงพ่อ
ทุกครั้งเมื่อหลังจากน้ำท่วมไปแล้ว
ครับ
คราวนี้จะผงาดช้าผงาดเร็วก็ต้องคอยดู
นะฮะ
ฝีมือผู้บริหารประเทศ
จริงจริงครับหลวงพ่อจริงๆฮะ แล้วที่สำคัญนี่ก็คือว่านะ ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วมาถึงครั้งนี้ในเรื่องของน้ำอุทกภัยมันจะเป็น ข้ออ้างสำหรับการไม่ยุบสภาหรือเปล่า <laughs> ยังไม่รู้เลย
แต่ถ้ายุบตอนนี้ก็แย่เพราะว่ามันก็เหมือนกับหนีปัญหา
ยังไม่ได้ ใช่หลวงพ่อ
ทิ้งปัญหา
ใช่ฮะ
ก็ดีนะเห็นที่เพื่อไทยพูดยับยั้งว่าขอให้เขาโอกาสให้เขาได้ช่วยเหลือผู้
เอานี่แฟร์นะ
จะพูดอย่างนี้ดี
พูดนี้ดีนะ
ไม่ใช่ว่าจะต้องหาโหมโถม
ฮะ
ซักฟอก
ครับ
หรือขยี้ซ้ำจนเขาไม่มีสมาธิในการทำงาน
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ หล่อเลี้ยงสมาธิให้เขามีสติทำการช่วยเหลือ
ฮะ โอ้นี่ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดี
เล่นการเมืองแบบนี้กันบ้างเหอะ
โอ้จริงๆหลวงพ่อ
มันไม่ใช่ฉวยโอกาส
ครับครับ
ใครล้มย่ำ
ฮะ
ใครล้มเหยียบ
ครับ
ไม่ได้
อย่างนี้ต้องจับมือกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับหลวงพ่อ
ชาวบ้านก็จะปลื้มใจจะรู้สปิริตนักการเมือง
ครับ
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ครับหลวงพ่อ
ไม่ใช่ว่าเอาชนะกันตะบี้ตะบัน
ฮะ ไม่ใช่ว่าอีพรรคของภูมิใจไทยบอกว่าเอ้ยฉันจะยุบสภาแล้วแต่ว่าขณะที่การมาเกิดเหตุอย่างนี้แหมแล้วเดี๋ยวไปอ้างอิงสำหรับพรรคอื่นว่าทำไมไม่ยุบสักทีอ้าวแย่เลยทีนี้นี่มีเหตุผล
ตอนนี้ไงขออย่างเดียวทุกพรรคลงไป อย่าไปทะเลาะกันว่านี่มันถิ่นเรานะ
ครับ
นี่เขตเรานะ อย่ามาแย่งซีนเรานะ
<laughs> ฮะครับ อืมอืม
ยังไงก็ขอให้ ช่วยประนีประนอมลอมชอมกันความสามัคคีเนี่ยทำให้หนักกลายเป็นเบา
จริงหลวงพ่อ
ยากกลายเป็นง่าย
ครับ
ช้ากลายเป็นเร็วภัยมากก็จะกลายเป็นภัยน้อย
ครับ
ถ้ารู้จักสามัคคีช่วงนี้ดี
อืมอืม
อย่าไปเอาชนะค้าค้านกันอย่างเดียว
อืม
ไม่ใช่จะโกยเสียง แต่โกยอะไรเข้าไปกลบ
ครับหลวงพ่อ
ความดี
อืม
โกยคะแนนแต่ไปกลบ ความสามัคคีนี่มันก็ไม่ดี มันต้องโกยคะแนนได้ด้วยสามัคคีก็มาด้วย
ครับหลวงพ่อ
อย่างเงี้ยมันถึงจะเรียกว่า มาเป็น เล่นบทบาทพระเอกกันมั้ง
ครับหลวงพ่อ
อย่าเล่นตัวโกงกันมาก
สงสัยมันจะหมดยุคสำหรับนายกที่เข้าไปผัดข้าวผัดแล้วมั้งหลวงพ่อ
น่ากลัวนะ คิดว่าคราวนี้นะ
<laughs> อะ
มันลงระเบิดเลยนะ
ครับ
อย่ามาทำภาพนี้อีกนะ มันไม่เคยพูดมาก่อนนะ
ครับ
แต่ก่อนนี้มันเคยแต่ว่าดีนายกมาก็ดี
อ่ะ
ผัดข้าวให้พวกเราได้ ตอนนี้ไม่ได้แหละ
ไม่ได้แล้วหลวงพ่อ
เขาอยากได้บทบาท ที่ช่วยเขาอย่างจริงๆเยียวยาเขายังไง
ครับ อืมอืม
ผัดข้าวมันเยียวยาไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้หรอก
มันได้เยียวยาหิวด้วยมือเดียว
ครับหลวงพ่อ
ใครจะไปผัดได้ทั้งวันทั้งวัน
<laughs> ครับ
แต่การช่วยเขาให้ฟื้นตัวเร็วเนี่ย อันนี้คือประโยชน์ที่ต้องรีบทำ
ครับหลวงพ่อ
ไม่ใช่ปล่อยเขาช้ำช้ำแล้วก็ชอกชอกแล้วก็ช้ำอยู่งั้น
อืมอืม
ไม่มีใครมาช่วยสักที
มันจะกลายว่ามันจะเป็นเป็นลางสังหรณ์เนี่ยหลวงพ่อก็คือไปผัดที่ไหนเนี่ยน้ำท่วมทันทีเลย <laughs> ผมกลัวดิ
เลิกได้แล้วเลิกได้แล้วแต่เชื่อว่านะต่อไปบทบาทนักการเมืองไปผัดข้าวเนี่ยคิดว่าจะน้อยลง
ครับ
จะผัดก็อาจจะไม่ใช่พรรครัฐบาล
ครับหลวงพ่อ
จะเป็นพรรครัฐบาลแต่ต้องไม่ใช่นายก
อืม
เพราะนายกเป็นผู้บริหารระดับสูงสุด
ครับครับหลวงพ่อ
มันต้องเล่นเหนือกระทะเล่นอยู่ทางข้างกระทะไม่ไหว
ไม่ไหวหรอกหลวงพ่อ
เล่นอยู่รอบกระทะไม่ไหว
ให้พวกกู้ภัยให้พวกสาธารณประโยชน์ดีกว่า
ใช่เขาเล่นไปใช่
นะฮะ
ใช่
ให้เขาผัดดีกว่าส่วนนายกก็เป็นหัวสมองให้กับ
ใช่เป็นมันสมอง
ดีกว่าเป็นมันสมอง
เป็นมันสมอง
ครับนะฮะ
ยืนสั่ง อยู่ห่างกระทะนี่ก็ได้
ครับหลวงพ่อ
ไม่ต้องให้ ชิดติดกระทะนะ
ผมไม่รู้ว่าไม่ภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยจะแก้เกมยังไงนะหลวงพ่อสำหรับในตรงนี้นะฮะสำหรับในการขึ้นเข้ามาอีกอะไรเงี้ยให้มันคลองใจเข้ามาอีก
นั่นแต่ว่า
มันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันนะหลวงพ่อ
ก็เดี๋ยวลองดูคนหัวใหม่
ฮะ
คนมาแรงเนี่ย จากไม่กี่พรรคจากไม่กี่คนกี่คนสสเต็ม เกินร้อยเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้เกินร้อยแล้วจะมีอะไรที่เกินไปกว่านี้ได้อีกมั้ง
ครับหลวงพ่อ
ถ้า ได้คะแนนไป100 กว่าคนแล้ว
ฮะ
ต่อไปนี้จะได้ใจคนอีกสักกี่ล้านคน
ครับ
ก็ว่ากันไป
อืม
ขอให้แสดงบทบาท
ครับ
ด้วยความจริงใจอย่าอิจฉาริษยา
อืม
อย่ามัวเอาชนะกันจนลืม
ครับ
ประเทศชาติ เอาชนะไว้ข้างหลัง
ครับ
เอาช่วยเหลือประชาชนไว้ข้างหน้า
วิสาธุครับหลวงพ่อ
จะได้ประโยชน์มากกว่า
ครับเพราะตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าภูมิใจไทยอ่ะผมก็เลยมาเอะใจอยู่ไว้อยู่แล้วว่าแม่เขาได้ใจสำหรับในคนละครึ่ง
ใช่
คนละครึ่งก็ได้นะ
ได้มากเลย
โอ้โหได้ใจคน
มาลิ้วเลยอะ
มาเลี้ยวเลย
แม่มาเจอไอ้น้ำท่วมหัวทิ่มเลย
โอ้โหครับหลวงพ่อฮะน่ะเนี่ยผมจะไปดูนะฮะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเขาสามารถที่จะเยียวยามีด่านเดียวแหละ
ใช่ใช่
การเยียวยา
ถ้าเยียวยาดีไวเร็วอย่ามัวทำไอ้อะไรทะเบียนบ้านธรรมโนอะไรก็ไม่รู้เอกสาร
อืมอืม
แล้วมันลอยน้ำไปแล้วจะไปเอาที่ไหน
เอาที่ไหนล่ะ
แต่ มันมีคนพูดคนหนึ่งอามานึกชอบใจเขาบอกแหมมีเอกสารทะเบียนเวลามาเก็บภาษีแล้วแหม
ครับหลวงพ่อ
ไม่ต้องให้ทางเรายื่นเลย
ครับ
ทางนู้นมายื่นให้
อืมอืม
ทางราชการยื่นเลย
ครับหลวงพ่อ
ก็นี่ไงคุณมีทะเบียนอย่างนี้
ฮะ
แต่ตอนนี้ หาทะเบียนทำไม มันช้า
อืม ช้า
แล้วคนบางคนมันก็ไม่มีเวลา
ครับหลวงพ่อ
แล้วคนบางคนคนแก่คนเฒ่านี่นะ
ฮะ
อย่าไปมัวเอาระเบียบ ทำให้เป็นระเบียบเขาเรียก ผีมัตตสัง
<laughs> ครับ
ระเบียบผีมัตตสัง
ครับหลวงพ่อ
ล็อกไว้แน่น
ล็อกไว้แน่น
ไม่คลายเลย
ฮะ
ไม่ให้ช่องว่างที่เขาจะได้ไปได้มั่ง
ครับหลวงพ่อ อย่างนี้ครับหลวงพ่อแต่ผมมาสังเกตนะฮะในระยะหนึ่งแล้วสำหรับไปที่ น้ำลดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะแล้วนะพรรคอื่นๆเนี่ย นะเขาเรียกว่าจับมือกันดีไม่มีเขาเรียกว่ามาแย่งแข่งในเรื่องหาเสียง
ใช่ ไม่มาคิดว่าแย่งซีนแย่งเค้ก อะไรกันเนี่ย
ฮะ
ช่วยกันจับมือช่วยกันทำให้ดีแล้วฝ่ายค้านก็ยังรู้จัก ให้รัฐบาล <coughs> ให้รัฐบาลมีสมาธิแก้ไขปัญหาหน่อย ดีแล้วถ้าทำแบบนี้นะ
ฮะ
ยังมองเห็นว่า แสงสว่างปลายอุโมงค์
ครับหลวงพ่อ
เริ่มจะมี
สปิริต
ใช่สปิริต
เนี่ยโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนนะแต่ละพรรคเนี่ยต้องยอมรับเลยมาว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีข่าวว่าต่างคนต่างยิ่งเข้าไปแย่งเสียงกันเข้าไปแย่งซีนกันไม่มีเลย
มีสปิริต ใช่ แม้แต่มาสายเดียวพวกเดียวกัน ตั้งคนนี้มาก่อนตั้งคนนี้มาที่หลังแล้วก็มาขัดแย้งทะเลาะกันเอง
ครับ
บอกผมมาก่อนผมต้องเป็นแนวหน้า
ฮะ
<laughs> ที่สั่งมาที่หลังนี่ไม่ใช่
ครับ ครับ
ที่หลังนี่เป็นกองกำลัง
ครับหลวงพ่อ
ผมนี่เป็นหัวหมู่
ฮะ
ทะลวงชน
ครับหลวงพ่อ
ทะลวงฟัน
ฮะอืมอืม
อย่าง ร้อยเอกมนัสเนี่ย
อืม ฮะ
เขาก็ทะลวงฟัน
นะ
ลุยหน้าดู
ครับนะฮะ
ต้องเรียกว่า คนเราเนี่ยนะ ถึงจะมีคดีติดตัวมีอะไรติดตัวก็ตาม แต่ถ้าเป็นขุนหมู่ทะลวงฟันนะ
อืม
ดีไม่ดีได้คะแนนมา
อ่า
เอาง่ายๆเหมือนกัน
อ่าฮะก็ต้อง
เพราะว่าลงไปลุยอ่ะ
เขาไปลุย
ลงไปลุย
นะฮะ
แล้วอยู่ปักหลักกับที่
อืมอืม
ในเมื่อหัวหน้าแต่งตั้งให้มาแล้ว
ครับ
แต่จะมาซ้อนอีกคนหนึ่งก็ไม่เป็นไร
ครับหลวงพ่อนะฮะ
ไปจับมือกันซะดีนะ
ฮะ
ไม่ใช่แหมพอผบ.สูงสุดมา ทางนี้ก็แนะกันแน่ก็งอนกันเงี้ย
ครับหลวงพ่อ
อย่าไปทำแบบนั้นเลย
อืมอืมอืม
จับไม้จับมือสามัคคีกันดีที่สุด
ครับหลวงพ่อ
สามัคคีคือพลัง
ครับ
สามัคคีนำความเจริญมาให้ แต่ถ้าอิจฉาริษยาแข่งแย่งชิงดีกัน ไม่ดี
ฮะครับหลวงพ่ออืม
ทำโลกให้เสียหาย
แล้วแต่แม่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของคุณธรรมนัสเลยนะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยนะฮะหลวงพ่อนะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยแม่ตามเขาเรียกว่าโซเชียลนะฮะเขาโอ้ยพูดถึงคุณธรรมนัสเยอะมาก
เยอะ
หลายกระแสด้วย
แต่ว่าพอแกลุยอ่ะ
อ่าฮะ
แกลุย
ครับหลวงพ่อ
แกเหนื่อยมากนะ
ครับครับ
คงจะเหนื่อยมาก
ครับหลวงพ่อ
แต่ว่าหัวใจ
อืมอืม
สวมหัวใจสิงห์ใจนักสู้
ครับครับ
ลุยน้ำก็ไม่กลัวทำไมแต่แกโดนตำหนิว่าอะไรนะเสียงดัง
หนึ่งเสียงดังสองแกเล่นละครหรือเปล่า
<laughs> ว่าแต่
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อก็หลายกระแส นะฮะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบอย่างนี้เลยจริงๆ
ใช่
ในบทบาทของนักการเมืองครับหลวงพ่อครับนะฮะนี่ครับนะฮะเราก็ต้องดูกันต่อไปครับหลวงพ่อว่านักการเมืองนะฮะจะอยู่ในเส้นทางไหนแต่อย่างที่หลวงพ่อว่าเนี่ยก็คือว่าอย่างน้อยก็คือต้องจับมือกันแล้วก็เดินหน้ากัน
ใช่ใช่
นะฮะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ครับหลวงพ่อ
มาด้วยกันไปด้วยกัน
ครับหลวงพ่อ
อย่ามาฟาดฟันห้ำหั่นกัน
ครับ
แล้วมันจะเสียกำลัง ต่อสู้กับ ภัยพิบัติ
ครับหลวงพ่อ
สามัคคีเนี่ยมันทำให้ภัยพิบัติ พ่ายแพ้ได้แต่ถ้าแข่งแย่งชิงดีอิจฉาริษยา
ครับ
จะทำให้ซ้ำเติมเข้าไปอีก
ครับหลวงพ่อ
โลกจะวินาศไปกว่าเดิม
ครับ นะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยเป็นชาวเกษตรกรจริงๆนะหลวงพ่อแม้แต่ในหลวงรัชกาลที่10ท่านยังไม่ นำข้าวไปขายที่จีนโอ้โหเป็นการปราบปลื้มปิติจริงๆสำหรับประชาชนขายไปตั้งแสนล้านตันโอ้โหสุดยอดจริงๆครับหลวงพ่อนี่ฮะถือว่าบ้านเราก็คือชาวเกษตรพอน้ำท่วมเราก็ต้องรีบเยียวยากัน
เรามีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะ ให้งบสร้างโรงพยาบาลตั้ง100 ล้าน
โอ้โหเนี่ย
แล้วก็ให้
เกือบปลาบปลื้มขนลุก
ศพละเท่าไหร่ 20,000 แล้วเท่าไหร่อีก
ครับ
โอ้โหใจ เนี่ยภาษีของพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
ภาษีที่จ่ายเป็นภาษีการกระทรวงการคลังนะไม่เท่าไหร่
ว่า
ภาษีสังคม
อืม
ท่านจ่ายไม่อั้นกัน
ครับหลวงพ่อโอ้ได้ใจมาก
ไอ้ คนมันหาว่าอาตมา
ฮะ
กล่าวหาว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่เสียภาษี
โอ้ย
มันเอาไปว่านะ
ครับ
แม่ยังกับเราไม่รู้ภาษีมีกี่อย่าง
ครับ
ภาษีสังคมเนี่ยท่านจ่ายไม่มีใครเกิน
ครับหลวงพ่อ
เจ้าสัวนายทุนอะไรที่ทำธุรกิจจ่ายก็ได้ไม่เท่าท่านหรอก
อืม
โอ้แต่ แหมตอนนี้มันก็ ไม่ว่าเขานะ
อ่า
เจ้าสัวบางคนนี่ โอ้เมื่อคืนนี้ดู ใส่ข้าวใส่ถุงใส่ห่อไปช่วย
อืม
แต่เจ้าสัวบางเจ้าสัวนะ
<laughs> เออทำไมเงียบกริบ
<laughs>
<laughs> เออ
เป็นสัวเหมือนกัน
ครับ
แต่ไปแอบสิงอยู่ที่ไหน
สัวใหญ่ด้วย
ใช่
เอาละนะมันอย่างนี้แหละสังคมมันก็มีอย่างนี้มันก็มีหลากหลาย ครับคุณพ่อครับกลับมาสำหรับที่วัดสวนแก้วกันดีกว่า
ใกล้ปีใหม่แล้วขอหน่อยค่อยใกล้ปีใหม่แล้วขอปฏิทิน แบบแฝนก็มี แบบตั้งก็มีนะ แบบตั้งก็มีเนี่ย ยังไงขอให้แจก ของฝันอย่าแจกเหล้าเลยแจกเหล้าเท่ากับแช่งเขา แจกปฏิทินเนี่ยเท่ากับให้สติกัน
อืม ครับหลวงพ่อ
เอาละตอนนี้อย่าลืม จัดผลไม้ใส่กระเช้าให้ของฝันปู่ย่าตายาย ผู้หลักผู้ใหญ่กันบ้าง มาที่วัดถ้าไม่มีผลไม้ที่ไหนจะซื้อจัดใส่กระเช้าที่วัดนี่จัดเป็นกระเช้าไว้ให้เสร็จเลย
โอ้ย
จัดเป็นกระเช้าไว้เสร็จ
ห่อแพ็คอย่างดีอย่างนี้หลวงพ่อ
ใช่ แล้วตอนนี้นะที่ชอบกันมากก็คือชมพู่มะเหมี่ยว
โอ้ตายแล้วนินชอบจังเลยอ่ะ
ลูกสวยมาก
ครับหลวงพ่อ
งอมดำ
อ๋อ
อย่างนี้เขาเรียกแก่เต็มที่
ครับหลวงพ่อ
ถ้าไม่แก่มันก็จะออกแข็งและเปรี้ยวแต่ถ้าแก่ดำอย่างเงี้ยออกเปรี้ยวหวาน
ฮะ เนี่ย2 เดือนมีครั้งต่อปี
ปีหนึ่งมีเจ้านอนนะมีนิดเดียว ระยะสั้น
รีบกินรีบกิน
มาเร็วไปเร็ว
ครับหลวงพ่อ
วาสนาปากไม่ถึงไม่ได้กินหรอก
<laughs> รีบรีบรีบมาซะนะผู้หญิงชอบเปรี้ยวแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำ
ต่อแต่นี้ไป
จิ้ม
ผลไม้วัดสวนแก้ว
ครับ
เริ่มปริผลิดอกออกผล
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ตอนนี้ไอ้ชมอะไร มะม่วงเบา
ครับหลวงพ่อ
มะม่วงเบาที่ทำน้ำปลาหวานน่ะนะ
ครับครับ
ตอนนี้ออกเยอะเลย
ครับอ๋อเหรอ
ออกเยอะเพราะปลูกก็200 ต้น
ฮะ
แต่ก่อนนี้ไม่ได้ปลูก
อืม
ตอนนี้กำลังออกพลึดเลย
พืชเลยเรื่องหลวงพ่อ
พลึดเลย
เออแล้ว
แต่ถ้าต่อไปทำน้ำปลาหวาน
ครับ
สูตรที่อะไรวังน้อย อร่อยมากชาวอยุธยา
อยุธยา ครับหลวงพ่อ
บางทีมันทำเราทำไม่ทัน
เขายังไม่ให้สูตรหลวงพ่ออีกเหรอ
ต้องไปสั่ง <laughs> ต้องไปสั่งเข้ามาทีละ2 หม้อ3 หม้อ
โอ้ย
แล้วก็ตักทำ กระปุกเล็กๆทุกคนซื้อไปแล้วก็ไปฝานจิ้มไอ้มะม่วงเบานี่ไม่ต้องปอกเปลือก
เล็กๆอ่าฮะ ครับ ฮะ
หั่นบางๆบางๆจิ้มทั้งเปลือกเลย
อ๋อ
เขาเฉพาะพันธุ์เขา
เปลือกมันจะมัน
เพื่อให้เปลือกเขาไม่ฝาดไม่ขม
ไม่ฝาดไม่ขม อืมเออมะเหมี่ยวนี่กินกับน้ำพริกไอ้
พริกกระเกลือต้องมีพริกกระเกลือ
พริกเกลือ อ่ะฮะ
พริกกระเกลือหน่อยหนึ่งวิเศษที่สุด
ครับนะฮะอันเนี้ยผู้หญิงชอบรับรองนะครับนะฮะสำหรับส่วนนี้แล้วก็โอ้โหยังมีหลวงพ่อยังเหมือนเดิมบ้างก็คือว่ากระเช้าเนี่ยก็คือว่าถวายเป็นสังฆทานและเสร็จแล้ว
ทำแบบเดิมตอนนี้ทำวันละ 40-50 นะ
ครับหลวงพ่อ
บางวันถ้าเสาร์อาทิตย์เป็น100
โอ้
หมด
ฮะ
เป็น100หมดมีทั้งกระเช้าเล็กกระเช้ากลางกระเช้าใหญ่
ครับ ครับหลวงพ่อ
กระเช้าใหญ่
โอ้แล้วฝากผู้ใหญ่ก็เรียกว่าบุญส่งต่ออีก เฮ้ย
วันนี้ให้พม่าไปหลายกระเช้า
บุญจะไปทำอะไรหมด เหรอหลวงพ่อ
พม่าเขาเอาปัจจัยมาถวาย100,000
ครับหลวงพ่อ
เป็นคนมาทำงานบ้านเราเนี่ย
ฮะ
อยู่ๆก็รวมตัวกัน
ฮะ
เอาของมา ไปช่วยพี่น้องทางใต้
พูดดีจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวอาตมากันไว้ว่า50,000จะไปซื้อกล้วยแจกอีกรอบ
ครับหลวงพ่อ
เดี๋ยวเอาไปอีกรอบไม่เกิน2
โอ้
วันเนี่ย
ครับ
จะต้องไปอีกรอบ
โอ้โห
ไปมาแล้ว2 รอบ
พี่น้องชาวพม่านี่ใจบุญจริงๆนั่นเนี่ย
โอ้โหใจบุญมาก
ครับหลวงพ่อ
อันดับหนึ่งของโลกนะพม่า
ครับ เพราะหลวงพ่อเนี่ยไปแล้วมาแล้ว2 รอบ
ได้
ที่ผ่านมา
เดี๋ยวไปอีกรอบ
รอบที่3แล้วหลวงพ่อ
รอบที่3
นะฮะนั่นหมายความว่าหลวงพ่อเนี่ยก็คือไปเยียวยาหลังจากที่อุทกภัย
ใช่ใช่
ลดแล้ว
เรา คิดว่าคนเราเนี่ยนะ ยังไงก็ต้องกิน
ครับหลวงพ่อ
แต่นี้การกินเนี่ยไข่ส่งไปก็ต้องต้ม
ครับ
มาม่าส่งไปก็ต้องต้มน้ำ
อืม
กล้วยนี่ไม่ต้องเลย
ครับ
ส่งไปพอสุกงอมก็ปอกทานได้
ปอกถ่ายกินได้เลย
เลย
โอ้โหครับหลวงพ่อ
ตอนนี้เรายังใช้ ไอ้ศัพท์คำที่มันร้านขนมปังตรงรังสิต ปังเว้ยเฮ้ย
อ่ะ
เราก็เลยกล้วยเว้ยเฮ้ย
<laughs> ดี ดีนะหลวงพ่อกล้วยไม่เคย ดี จริงๆว่าหลวงพ่อเนี่ยใช่เลยใช่
ใช่เขียนไว้อย่างเงี้ยไปเขียนไป
ครับ
ข้างหน้าไปดูสิ
ครับหลวงพ่อ
เขียนไว้อย่างเงี้ย
กล้วยไม่เฮ้ยอย่างเงี้ยหลวงพ่อโอ้โหครับหลวงพ่อครับหลวงพ่อ
ไว้
ทั้งหมดทั้งมวลครับนะฮะกราบนมัสการลาหลวงพ่อครับ
เจริญพร
ไปแล้วท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ